นึกถึง FC ทุกๆหน่วยนะ ไม่ว่าจะเป็น FC หน่วยซิล หน่วยกองหน้ากองหลัง กองตีกองท้าย กองไหนไม่รู้แต่คือเราจะคุยตลอดเราเรา ผมเนี่ยจะชอบนึก จะกองเกลียดเราแล้วก็มี แต่ไม่เป็นไรผมก็ยังขอบคุณทุกๆคนอยู่เพราะเวลาขอบคุณก็อย่างน้อยเราก็เคยได้ได้เจอกัน ได้มีความรู้สึกกันดีๆช่วงนึงแล้วก็เกลียดกันช่วงนึงหรือเกลียดกันตลอดไป แต่ว่าก็ขอเน้นว่าแบบผม อยากให้ทุกอย่างมันไปด้วยดีนะ ผมกลุ่มกว้างก็กำลังมีความสุขในหลาย ๆ อย่างก็อยากให้มีความสุขจริง ๆ นะครับ ในในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเราก็เห็นตัวอย่างกันอยู่นะว่าถ้า ไม่ได้อยากอะไรให้มันแบบ ไปกันไกลกว่านี้ ถ้ากำลังจะมีความสุขกันแล้วก็ปาเนี่ยเรามีความสุขน่ารักน่ารักกันทุกกลุ่มดีกว่ารัก FC เท่า ๆกันเกือบทุกกลุ่มนะครับ มีบางกลุ่มก็อาจจะรักมากกว่า อาจจะรักน้อยกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องการที่ว่าเราอยู่กันมาทั้งนานใช่ไหมอยู่กันมานานกับบางกลุ่มนานมาก อยู่กันตั้งแต่เด็กอยู่ตั้งแต่ช่วงกลางหรืออยู่กันมาหลายปีนะครับ เราก็พูดกันตรงๆนี่แหละ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เคยแบบ อยู่ด้วยกันสนับสนุนกัน แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยแต่ผมเนี่ยจะพูดกันข้างหลังตลอดแต่อะไรพี่มีอะไรพี่มีอะไรเป็นไรอีกไหมตอนนี้
เอ่อรอคูปองแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อไม่มีอะไรเป็นไรชิบหายอยู่ใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้โห ทำไมเห็นหน้า
เออเออ
การเดินมาเดินมาแล้ว
พี่แล้วต้องเป็นแบบนั้นน่ะโต
คือคือเวลาแบบพี่เบลเดินมานี่คือแบบต้องมีอะไรชิบหายแน่นอนกูทำอะไรผิดแน่ๆเลย
รู้สึกว่า
อืม ประมาณว่า อ่ะอันนี้มามาโหมดของไม่ใช่ FC แล้วนะเอ้ยก็เป็น FC นั่นแหละ มีโหมดของพวกชอบ ส่งตังส่งสติกเกอร์ อะไรมากมายของผมนะจะย้ำนะครับ ว่าของผมเนี่ยก็ขอเป็นว่าไว้วันไหนผมขายของก็ช่วยอุดหนุนสินค้ากัน ของสำหรับผมนะก็คือการได้สติกเกอร์เนี่ยมันก็ง่ายแหละมันก็ดีแหละจริง ๆ หรือว่าจริงๆผมจะปรับตัวตั้งแต่วันต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นนักล่าสติกเกอร์ ก็คงรวยบรรลัยเละเทะไปแล้ว แต่ก็มันอาจจะมีความที่ว่าไม่ได้มีความสุขความคิดที่มันปนๆกลับมากันด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเราทำงานแลกกับไอ้พวกนี้ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ทำงานแบบแลกกับอะไรนะคือแบบแลกกับแลกกับให้เพื่อนๆเอาตังค์มาซื้อของดีกว่า ซื้อไปแล้วก็เอาไปแจกคนอื่นก็ได้เนาะใครจะกดสติกเกอร์จริงอะไรนะพี่
แล้วมันก็ก็กลับไปคำนั้นอยู่ดี
อืม
สติ๊กเกอร์ให้ไปคุณก็ไปให้สาวอยู่ดี
ใช่สติกเกอร์ให้มาผมก็เอาไปให้สาวอยู่ดี
อืม
ไปให้สาวให้หนุ่มปุ๊บเวลาไปให้หนุ่มๆไม่มีใครเห็นอะอะไรวะก็เลยไปให้สาวเยอะกว่าอะไรวะโคตรชั่วเลยผมอะ
เยอะกว่าประมาณเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเค จะเห็นเลย
ไม่ใช่ก็คือผมขอบคุณมีใครบ้างคะ <laughs> หยอกหยอกไม่มีผมไม่เคยไปห้องไหนอยู่แล้วเออ ก็จะบอกว่าเรื่องหนึ่งที่ผมจากความรู้สึกที่ผม ติดตามมานะ หลายโค้ชหลายคนเนี่ย พอ ถึงจะเป็น Mvp นะผมมาพูดกันแบบตรงๆเลยนะวันนี้นะครับ ผมอาจจะเป็นคำที่ กระแทกใจเกลียดกันหรืออะไรก็ได้ Mvp ก็มีวันตังหมดนะครับ อันนี้ผมพูดแบบตรงๆ คนจะส่งสติกเกอร์ให้เราไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหนก็มีวันตังหมดนะครับ แต่สำหรับผมผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะบอกว่าจำไว้นะครับ ใครที่เคย อยู่ห้องกับผมรู้จักกันนะครับผมถึงวันหนึ่งที่คุณไปตังหมดไม่ว่าจะเพราะเด็กๆคนไหนอ่ะแต่คุณไม่ต้องหายไปนะครับผมอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนที่เป็น Mvp หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเปย์สติ๊กเกอร์เนี่ยพอวันที่ว่าอะไรนะถ้าเราพูดแบบตรงๆวันที่คุณมีให้คุณก็คือคนสำคัญวันที่คุณไม่มีให้พวก host บางคนก็ไม่ไม่ได้รักคุณหรือว่าแบบก็รู้สึกอยากห่างกับคุณนะครับของผมไม่ต้องห่วงนะครับของผมได้ Mvp ไหนตังหมดไม่มีตังเปย์อยู่ดูกันยาวๆนะครับเพราะผมยังอยากเห็นหน้าพวกคุณตลอดไปนะครับ พูดวกวนแต่เข้าใจอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
เพราะว่า Mvp จากที่ผมเจอหลายคนเนี่ยบางคนพอตังหมด อายนะครับอันนี้คือพูดจริงๆนะพี่พอตังหมดปุ๊บอายไม่กล้าเข้ามาเพราะกลัวคนทักหรือกลัวคนเชิญว่าเฮ้ยทำไมไม่ไป เปย์ทำไมช่วงนี้ไม่มีเปย์นะบางคนก็จะอายก็จะถอยห่างไปหรืออะไรเงี้ยตัวผมบอกเลยว่าวันไหนต่อให้พวกคุณตังหมดหรืออะไรเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันมีความสุขกันอยู่ดูกันพิมพ์เล่นด่ากันก็เป็นกำลังใจด้านหนึ่งแล้วพวกเราต้องออกรบนะครับ <laughs> แซวเล่นอ่ะก็คือมีความสุขอยู่กันให้นานที่สุดมีความสุขดีๆแบบให้ยาวไกลที่สุดนะครับผมอืม